ชะอมกับประโยชน์และข้อควรระวังน่ารู้ก่อนรับประทานนะคะ กินอะไรกับน้ำพริกกะปิก็ไม่อร่อยเท่าไข่เจียวชะอม แถมไข่เจียวชะอมยังเอาไปใส่ในแกงส้มได้อร่อยที่สุด หากชอบน้ำพริกจะลวกจิ้มน้ำพริกเปล่าๆก็ยังอร่อย แม้ว่ารสชาติจะติดขมเล็กน้อย แต่ชะอมก็มีรสชาติที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ แถมยังมีประโยชน์ดีๆ ที่วันนี้ช่อง KK channel ของเราอยากให้คนไทยกินชะอมกันอีกเยอะๆเลยนะจ๊ะ ประโยชน์ของชะอม หนึ่ง ชะอมมีวิตามิน เอ สูงมาก ช่วยบำรุงสายตา แถมมีประโยชน์ดีๆ ที่วันนี้ช่อง KK channel ของเราอยากให้คนไทยได้กินชะอมกันอีกเยอะๆนะคะ ประโยชน์ของชะอม หนึ่ง ชะอมมีวิตามิน เอ สูง ช่วยบำรุงสายตา สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง สาม ชะอมมีกากใยอาหารสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่าย สี่ ยอดชะอม ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ จึงเหมาะกับอุณหภูมิร้อนๆในบ้านเรานะคะ ห้า รากชะอมสามารถนำมาฝนกิน ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และช่วยขับลมในท้องได้ ข้อควรระวังและอันตรายของชะอม หนึ่ง หญิงที่กำลังให้นมบุตรไม่ควรกินชะอมนะคะ เพราะอาจทำให้น้ำนมแห้งได้ สอง ในหน้าฝนอาจทำให้ชะอมมีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นฉุนกว่าปกติ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดท้องได้ สาม ชะอมมีกรดยูริกสูง ผู้ป่วยโรคเกาต์ยังสามารถรับประทานได้ แต่ควรจำกัดปริมาณในการรับประทานไม่ให้มากเกินไป แต่หากมีอาการของโรคเกาต์ค่อนข้างหนัก และปวดเข่ามาก ควรหลีกเลี่ยงนะคะ สี่ ชะอมเป็นพืชที่พบการปนเปื้อนของเชื้อก่อโรคท้องเสีย ท้องร่วงอย่างเชื้อซาโมเนลลาได้ ดังนั้นจึงควรล้างผักให้สะอาด และปรุงโดยต้ม ลวก หรือผ่านความร้อนให้สุกอย่างทั่วถึงก่อนรับประทานนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง KK channel ของเราก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับชะอมมาฝากทุกท่านกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่อง KK channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ